เห็นไหมทุกคนหนังปีศาจ ดี
จะเดินเน้นเนาะจะเดิน ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ ผลิตภัณฑ์นะ บรรยากาศกทมไม่ได้สัมผัสความหนาวพี่ต้องมาเที่ยวต้องมาเที่ยวบ้านเฮาพี่ มาขอนแก่นก็ได้แบบพื้นที่ให้แคมปิ้งแบบกางเต็นท์นอนอะไรเยอะแยะ
โอ้ยภูผาม่านตอนนี้กำลังดัง ขอนแก่นเราอ่ะ
เยอะแยะเลย คน6,000อยู่เลยแต่ว่าวันนี้หนูชมได้ไหมหนูขอบคุณทุกๆคนหนูขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยวันนี้คอมเมนต์น่ารักให้เกียรติกัน แล้วก็ หนูเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่อาจจะไม่แบบบางคนอาจจะบ่ได้เมนอหย่างสิแบบ ขอบคุณหลายๆ
ส่วนมากแหละที่ไม่ได้เม้นต์อ่ะเป็นพลังเงียบแต่ว่า
แมนขอบ ขอบที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าอหย่าง เข้าใจเนาะเขาเข้าใจกัน ย่างไส้แล้ว คืนมีเนาะ คุณแอร์แสดงที่ไหน FC ฝรั่งน้อย2 คนเมื่อวานฝากถามวันนี้พี่แอนไม่มีงานค่ะวันนี้พี่แอนมากับพี่บอย มางานกับพี่บอยไม่มีงาน
เมื่อคืนอยู่อุดรเหรอ
เมื่อคืนอยู่อุดรแล้ว
พลังหน่อย
มีฝรั่ง ฉันแต่งเป็นซานตาคลอสเถาแห้งย้ายโอด เอาดีๆเด้อเป็นซานตาคลอสที่เป็นอีหยัง
แต่งมาแล้วคือพะโล้สีนี่มัน
พระฤาษี แม่อ้อนเขาดูอยู่แต่เมนไม่ได้แม่ขอบคุณมากๆต้องได้เจอกันอีก
แม่เอา30 กล่องนะลูกมา
จริงเหรอ
ใช่ ที่พ่ออะไรล่าสุด
แม่อยากได้อะไรก็ request มาแม่ทั้งฝากทั้งอะไรแต่ว่าคนทั้งในครอบครัวของแม่คือแบบใช้หมดในห้องน้ำแม่เอาจริงมันเนี่ยห้องน้ำในบ้านแม้กระทั่งห้องน้ำในบ้านของห้องลูกสาวแกนะคะหนูเดินเข้าไปกับพี่บอย
บอสแกหมดเลย
ก็ใช่ทุกอย่างแล้วก็วางอยู่จริงแล้วก็คือใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยแม่มันก็เลยอุ้ยเราก็เลย
บอกว่าถ้าใครซื้อยกลังอ่ะก็จะได้ลูกวันนั้นก็คือขายได้แค่3 ลูกแล้วมีคนยกลังก็สรุปคืออยู่ที่บ้านแม่อ้อนทั้งหมดแสดงว่าก็มีแค่แม่อ้อนเดียว
เราก็ไม่รู้เนาะว่าใครได้บ้างเนาะใช่ไหมล่ะ กับไปเห็นหลูบอยู่เอาแม่คือไม่หลูบมันคือหลูบก็งั้นแต่งเขาเดี๋ยวเขาว่า เอาก็แม่ไงเป็นคนสั่งยกลังของสันอ้าวใจความรู้สึกของ เจ้าของผลิตภัณฑ์อะเวลาที่เราเห็นคนใช้เองจริงๆอะเราดีใจทุกคนค่ะ ฝรั่งน้อยดูคุณแอนอยู่อ๋อไดบอดแค่ซอยไว้ว่าสันเถาว่านี่พะนะ
ผู้ใด
ไม่ใช่โอด
โอ้
คักเนาะ น่ารักทั้งสองค่ะ
แต่ เขียน เขาก็ยังคุยกันเองว่าเองรู้สึกไหมว่าเขาขาวขึ้น